ภารกิจวันนี้ก็จะเป็นวุ่นๆนิดนึงครับ เตรียมงานกฐิน พี่น้องชาวบ้านสรศรี ร่วมกัน เช็คของสอยดาวในวันที่ 7 ครับ
แต่งเครื่องสอยดาวนะคะ
นี่แม่ครัว ประจำ หมู่บ้านครับแม่ครัวประจำหมู่บ้าน คุณแม่พิสมัยจักรโสภา
ทำอะไรอร่อยนะคะเด้อ ว่าเอาแจ๊กคุณแล้วเป็นนักขนมนี่ หันหน้ามาหน่อยค่ะมีแต่ของใหญ่ๆนะคะสอยดาวมีแต่ของใหญ่ๆ
คนนี้นางรำที่สวยที่สุดในกลุ่มครับ คนนี้นางรำที่สวยที่สุดในกลุ่ม ไปทุกงานครับคนนี้ไปทุกงาน
งานหลวงงานบ้านไม่ได้ขาดทุกงาน
ครับ
ประจำบ้าน ด้วย ข้าวบ้านเอาไว้พ่อไอ้รถบอกเร็ว
ร่วมกันครับวันนี้ร่วมกัน เตรียมงานบุญ ในฝั่งของพ่อบ้านครับ เตรียมของสอยดาวเป็นเสียง ท่านผู้ช่วยครับท่านผู้ช่วยสำราญ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นทุกอย่างครับ
เฮ็ดได้ทุกอย่าง ไม่ต้องพันก็ได้
คนนี้เลขาผู้ใหญ่ครับคนนี้เลขาผู้ใหญ่ วันที่ 7นะครับ สอยดาวบัตรละ20 บาท เสียงสวยๆ ใครสนใจมาร่วมบุญเชิญนะครับ
ลายปานนี้แหละมีได้บ่ ย่านมีได้อยู่ได้อยู่อันนี้นะ
ใครสนใจนะครับวันที่ 7ร่วมบุญนะครับร่วมบุญ เงินทุกบาททุกสตางค์ ร่วมเทพื้นรอบศาลาการประเรียน วัดป่าห้วยบงบ้านสรศรีหมู่ที่ 8 ครับ
ภารกิจสด100 ช่วงนั้นแหละที่เขามาให้มุกกระทุ่มว่ะ
บุญกฐินปีนี้วันที่ 7 พฤศจิกายน ได้รับความอนุเคราะห์จากลุงพลป้าแตนเป็นเจ้าภาพหลัก ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับร่วมบุญ แม่บ้านก็จะเป็นว้าวุ่นนิดนึงครับวันนี้ แยกของสอยดาวในวันที่ 7มีของมากมายหลากหลายครับ รางวัลใหญ่เราก็คือบัตรเงินสด 1,000 บาท 5 รางวัล บัตรเงินสด 500 บาท 10 รางวัล บัตรเงินสด 100 บาทอีก 5 รางวัล เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมบุญในวันที่ 7 พฤศจิกายน ตะกร้าสวยๆครับตะกร้าสวยๆ ตะกร้าสวยๆ ของสอยดาวครับของสอยดาว
รักจังเลยทุกคนน่ารักจังเลย สวยไหมคะน่ารักน่ารัก เอามาหอยไปเลยเด้อที่ใครจะสวย เอาได้มาหอยเด้อที่ใครใหญ่18
ว่าใหญ่18ห้อยขนาดเอ้ยฟังขนาด
ตะกร้าพลาสติก
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับคุณพีทสมัย
ตะกร้าพลาสติกค่ะ
เขามาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาใส่สอยดาว
วันไหนครับวันไหน
7 พฤศจิกายนค่ะเด้อร่วมสอยดาววันที่7 พฤศจิกายนจะเปิดเวลา9 โมงค่ะ ได้ปะเนี่ยได้บ่ ย่านได้อยู่ได้อยู่อันนี้นะ
ใครสนใจนะครับวันที่ 7 ร่วมบุญครับร่วมบุญ เงินทุกบาททุกสตางค์ ร่วมเทพื้นรอบศาลาการประเรียน วัดป่าห้วยบงบ้านสรศรีหมู่ที่ 8 ครับ
ภารกิจสด100 ช่วงนั้นนะที่ออกมาให้ลูกกระทุ่มเหรอ โอ้หลายนะ บอกกำลังมาไปเก็บเลยเนาะ ไป
บุญกฐินปีนี้วันที่ 7 พฤศจิกายน ได้รับความอนุเคราะห์จากลุงพลป้าแตนเป็นเจ้าภาพหลัก ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับร่วมบุญ แม่บ้านก็จะเป็นว้าวุ่นนิดนึงครับวันนี้ แยกของสอยดาวในวันที่ 7มีของมากมายหลากหลายครับ รางวัลใหญ่เราก็คือบัตรเงินสด 1,000 บาท 5 รางวัล บัตรเงินสด 500 บาท 10 รางวัล บัตรเงินสด 100 บาทอีก 5 รางวัล เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมบุญในวันที่ 7 พฤศจิกายน ตะกร้าสวยๆครับตะกร้าสวยๆ ตะกร้าสวยๆของสอยดาวครับของสอยดาว
ว่าใหญ่18ห้อยขนาดเอ้ยฟังขนาด
ตะกร้าพลาสติก แบบนี้มันแค่เพื่อนค่ะ
นี่เขาเรียกว่าอะไรครับคุณพีทสมัย
ตะกร้าพลาสติกค่ะ
เขามาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาใส่สอยดาว
วันไหนครับวันไหน
วันที่ 7 พฤศจิกายนค่ะเชิญเด้อค่ะเด้อร่วมสอยดาววันที่ 7 พฤศจิกายนเราจะเปิดเวลา 9 โมงค่ะ